สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาสู่ในโหมด bomb crypto ครับ เรามีกุญแจแล้ว นี่นะครับ ได้ได้กุญแจมานะครับหนึ่งดอก ก็เมื่อวาน เอ่อเล่นไปแล้วนะครับ ด่านที่หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ลืม เอ่อคอมคอมมันรวนครับ ก็เลยวิดีโออัดไม่ได้ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา เล่นด่านที่สองนะครับ อ่า เล่นด่านที่สอง เอ่อผมดูแล้วนะครับ ถ้าเรากดไปที่ ถ้าเราเล่นซ้ำด่านที่หนึ่งเนี่ย เอ่อ มันตัวเหรียญเนี่ยจะได้น้อยลงนะครับ จากตอนแรกเนี่ยด่านที่หนึ่งได้ประมาณเกือบหนึ่ง ตอนนี้เหลือสี่ จุดเก้าน่าจะลดลงครึ่งหนึ่ง ตัวที่ผมใช้ก็เป็น rare ครับ เพราะว่า epic เมื่อวานเอาไปเล่นเมื่อวาน ต้องรอประมาณอีก สี่ชั่วโมงนะครับ ถึงจะเล่นได้ก็สี่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง บ่ายโมงถึงจะเล่นได้อะผมไม่รอละ ผมใช้ตัว rare เลยแล้วกัน ตัว rare นี่ค่าพลังหกความเร็วห้า stamina สี่ วางลูกระเบิดได้สองลูกนะครับ แล้วก็ยิงไกลที่สอง อ่า เดี๋ยวลองมาดูตัวนี้ อันนี้ยิงไกลสี่ โอ้แรงกว่ากันเยอะเลย อ่า เอาเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่า ด่าน หนึ่งต่อสอง ป่ะ อ่า นี้วางระเบิดก็เป็น spacebar นะครับ เดี๋ยวลองดู test ดูสิ โอ้ ได้เท่านี้เอง หนึ่งต่อสอง อ้าว ลองดู แต่ว่า คุมง่าย คุมง่ายกว่า ตัว Epic นะครับ อ่า คุมง่ายกว่าตัว Epic ใช่ เพราะว่า ความเร็วมันไม่มาก โอเค โอ้โห ตัวนี้มีพลังเหลือ อ่า โอ้ สองที ตัวนี้สองทีตาย อ่า ลองดูดิ อ้าว ตัวนี้ทีเดียว ถ้า Epic นี่วางตรงนี้แล้วระเบิดไปได้เลยนะเนี่ย อันนี้มันจะระเบิดข้ามลูกกันไม่ได้มั้ง เดี๋ยวผมลองดูนะ ใช่ โอ้ มาโดนกล่องฟ้านี่ อาจจะแย่ได้เลยนะเนี่ย อ๋อ โอ้โห โอ้ย แย่แล้ว มันจะตามมากินเราแล้ว โอ้ย ต้องเป็นแบบหาที่กันบังให้ตัวเองแล้ว โอ้โหไม่โดนมันอีกแล้ว เอา เฮ้ย อะไรอะ อ้าวตายละเน็ตมันช้าไปนะครับ เจ้าตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ไม่มี skill ระเบิดข้ามนะครับ ช้าหน่อยเน็ตช้า เหลือตัวเดียวนะ โอเค อ้าวเข้าได้แล้วครับ เรียบร้อย ผ่านได้แล้ว อ่านี่นะครับเหรียญมา ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ โอเค <coughs> ต่อไปก็จะเป็นด่านที่สามเดี๋ยวลองดูว่า ตัวเงินตอนนี้นี่ครับจะติด ติดยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาเล่นเสร็จ นะครับลองดูถ้าเป็นตัวนี้ ศูนย์จุดเก้าแปด เหมือนกันอ๋อจะเป็นตัวแรนะ แต่ว่าติดยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เดี๋ยวก็ต้องไปหากุญแจใหม่เพื่อที่จะมาเล่น นะครับอันนี้ก็เล่น สนุกสนุกนะครับถ้าตายก็ ต้องเสียกุญแจแต่ว่ากุญแจก็ต้องไปเปิดหาเอา อืมนะครับ อ่าในโหมดฟาร์มเนี่ย ซึ่งกล่องกุญแจก็เปิดมาจะไม่ได้เงินนะครับเปิดมานี่ก็ไม่ได้เงินแต่ว่าได้กุญแจมาแทนกุญแจก็เอามาเล่นในโหมดนี้แต่กล่องก็แตกยากมาก อาจจะทำให้เสียเวลาหาเงินหาเหรียญไปหน่อยนะ โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับโหมด Adventure นะครับเข้าเล่น นี่นะครับ เดี๋ยวก็ ครั้งหน้าก็เดี๋ยวหากุญแจ แล้วลองมาเล่น ใหม่นะครับว่าจะเป็นยังไงโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ